เอาพูดตรงๆนะ อันนี้ก็คือยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรเลย คือล่าสุดแค่ต้องไปคุยกับผู้ใหญ่ว่าไม่ต่อสัญญาเราก็ ในเรื่องของความรู้สึกอะเราเราก็ยังรักบ้านเออใช่
ยังผูกพันกับที่เดิม
อันนี้พูดตรงๆนะ คือแบบก็ไม่ได้ไม่ได้อยากดราม่าหรืออะไร เราค่อนข้างชัดเจนว่าเราหมดสัญญาจริง ๆ
อา
แล้วเราก็อยากจะทิ้งระยะเวลาให้ให้ให้เห็นว่าเราแบบเออเราจริงใจนะ เราหมดสัญญาเราก็ยังไม่ได้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็มีมีค่ะ มีทุกช่องเลย ยังไม่ได้ตัดสินใจพฤษภาพฤษภา
อา
เดี๋ยวพฤษภาเรามาอืม
นึกแต่ว่า รู้กัน
มาแบบคุยกันใหม่เนาะ ตอนนี้เหรอคะเอ่อตอนนี้ปัจจุบันนะคะยังไม่มีค่ะ ยังไม่มีการคุยกันในเรื่องของรายละเอียดนะคะเราก็ยังไม่ได้ เอ่อยังไม่ได้มีการตัดสินใจ
อืม
ค่ะ ก็มีนะเออเพราะว่าแบบผู้ใหญ่ก็เอ็นดูค่ะ
เออ เออ
แต่ว่าเราเราเองยังไม่ได้ทางทีมของมินนะคะผู้จัดการก็ยังยังมีการดูในเรื่องความความเหมาะสมต่างๆอะไรเงี้ย
อา ก็แสดงว่ามีผู้จัดช่อง สาม หลายคนเสนอบทมาให้
มีมีใช่มีมีจากหลายที่เลย มีหลายข่าวเนาะ <laughs> มินมินได้ยินข่าวเต็มไปหมดเลยอ่ะเออได้ยินได้ยินได้ยินก่อนมินพูดรู้อีกอ่ะเออ
เออ firm ไหม firm เพิ่ม
ยัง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 ค่ะ
firm ข้อไหนบ้างที่ข่าวลือทั้งหมด
ยังไม่ firm อะไรทั้งสิ้น <laughs> คนลุ้นมากตามลุ้นตามเชียร์อะไรเงี้ยก็คิดว่าแบบแฟนๆน่าจะคิดถึงอะเนาะอ่า
เออคุณลุ้น เออ
คิดว่าไม่เกินพฤษภานี้น่าจะมีการตัดสินใจนะคะ
อ๋อ
ตอนนี้เหรอตอนนี้เราก็แบบเหมือนกับเพิ่งหมดสัญญาอย่างเงี้ยเราก็อยากจะเหมือน ก็คือเราเราค่อนข้างชัดเจนว่าเราหมดสัญญาจริง ๆ
อา
แล้วเราก็อยากจะทิ้งระยะเวลาให้ให้ให้เห็นว่าเราแบบเออเราจริงใจนะ เราหมดสัญญาเราก็ยังไม่ได้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ค่ะก็พอดีทางผู้ใหญ่แบบมีการเหมือนเรียกเข้าไปเจอสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไปเรา เราเด็กอะเนาะเราก็นอบน้อมไว้มินว่าเป็นเรื่องที่ดี ไม่หรอกก็แบบก็เดากันไปอะเนาะช่วงนี้มินว่ามันก็มีสิทธิ์ลุ้นอะเนาะอืมก็สนุกดีอะ
เออ
ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรเลยค่ะใช่เอาพูดตรงๆนะอันนี้ก็คือยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรเลย เพราะว่า เออก็คือล่าสุดแค่ต้องไปคุยกับผู้ใหญ่ว่าไม่ต่อสัญญาเราก็ ในเรื่องของความรู้สึกอะก็ก็ยังเออมันก็ยังไม่ได้โอเคอะเราเราก็ยังรักบ้านเออใช่
ยังผูกพันกับที่เดิม
อันนี้พูดตรงๆนะ คือแบบก็ไม่ได้ไม่ได้อยากดราม่าหรืออะไร แต่แค่แค่เรารู้สึกว่าเรา เราก็ยังอยู่ของเราอย่างเงี้ย
อา
เออเราก็ยังเป็นมินพีชญาอะไรอย่างเงี้ย
แต่เรายังคง
ไม่ได้คงคอนเซปต์อะไรเลย
เออเป็นอิสระ
<laughs> ก็คือตอนนี้แค่แบบไม่ได้เซ็นสัญญา
<chuckles> เออ
เออแต่ว่าปัจจุบันณตอนนี้นะคะก็คือยังยืนอยู่จุดนี้อยู่แล้วก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะก้าวต่อไปว่าเราจะไปในรูปแบบไหนดีแต่ว่าแบบโอกาสที่ผู้ใหญ่ทั้งหมดให้ก็ดีหมดเลยอันนี้อันนี้คือต้องขอบคุณทุกๆท่านจริงๆเพราะว่าแบบติดต่อเข้ามาเยอะจริงๆแล้วเราก็แบบเราก็เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเราอ่ะจะต้องไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งอาบน้ำมา
ครับ แสดงว่าหลายช่องเลยที่
หลายช่องทาบ
<laughs> ใช่ใช่ก็มีมีค่ะมีทุกช่องเลย
ถ้าเป็นอย่างงี้เราเลือกเป็นอิสระดีกว่าเซ็นสัญญาไหม ถ้าเกิดมีหลายช่องเสนองานมาให้เยอะขนาดนี้
มันก็ไม่หรอกจริงๆมันต้องถามว่าเราอ่ะทำงานมาขนาดเนี้ยเราเราเรามีความสุขกับการทำอะไรมากกว่าเออมินไม่ได้แบบไม่ได้เอาตัวเงินมานำชีวิตมากอะไรอย่างเงี้ยมินรู้สึกว่าทำมาถึงจุดหนึ่งแล้วเราได้ลองอะไรที่เราชอบอะไรที่เราไม่ชอบเงี้ยเราอยากรู้ว่าเออก้าวต่อไปอ่ะเราในยุคแบบ
อืม
new normal ยุคแบบยุคใหม่เจนใหม่เงี้ยเราอยากจะพาตัวเองไปจุดไหนเออเราอาจจะต้องเริ่มคิดแล้วนะวันนี้ค่ะน่าจะเป็นเพราะว่ามีเวลาให้กับตัวเองนะเออเพราะว่าจริงๆแล้วมินก็เป็นซนๆอยู่แล้วอะแล้วพอเหมือนกับเราได้มีเวลาไม่ถ่ายละครใช้คำนี้ดีกว่าเนาะเพราะปกติเราถ่ายละครอะเราก็จะต้องอยู่ใน character
อา ช่วงโควิดเออ เออ
นั้นๆอะไรอย่างเงี้ยตัดผมก็ไม่ได้ย้อมสีผมก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพอว่างจากการถ่ายพอถ่ายหนังจบอะพอถ่ายหนังจบก็เลยแบบบอกผู้ใหญ่ว่าเออไม่มีอะไรที่แบบมีแค่ถ่ายแฟชั่นไง
อา
ซึ่งแฟชั่นมันก็คือสีผมอะไรก็ได้
เออ
ก็เลยเพลาไปเลยตอนนั้น
อ่า ใช่ก็คือไม่ได้รับแบบละครตอนนั้นอะไรเงี้ยไม่ได้มีความรับผิดชอบด้านนั้นก็เราก็เล่นเต็มที่เลย
ติดใจลุคนั้นไหมครับ หรือว่าถ่ายรูปเต็มเลยอุ๊ย
ชอบมากนี่คือบอกพี่ก้องพี่ก้องไฮซาลอน
อา
เออ
บอกว่าแบบมินคิดถึงผมเทามาก
<chuckles>
<laughs> มินแบบชอบอ่ะเออพอเทาเสร็จก็ชมพู
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเออมันรู้สึกสนุกอ่ะ
หรืออันนี้
เออ
เออ
กกลับเพื่อจะรอรับงานหรือเปล่าจ๊ะ?
ไม่อันนี้คือคือเพราะเราแบบมีพรีเซนเตอร์ผม
สีหลุด
อ๋อ
อยู่ค่ะก็ก็คือสนุกได้แป๊บหนึ่งเราก็ยังต้องคงความ
อืม กลับมา
เออคิดว่าจะลงละครเสียอีก
ธรรมชาติ อะไรนะอะไรนะ
<chuckles> คิดว่าได้ละครเอออะไร
คิดว่าจะรอลงละครเสียอีก
อ๋อยัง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 ค่ะใช่ยังไม่ได้ตัดสินใจพฤษภาพฤษภา
เออ
อา
เดี๋ยวพฤษภาเรามา
ก็จะรู้กัน
ไม่ใช่ว่า ไม่รู้กัน
อืม มาแบบคุยกันใหม่เนาะเออว่ายังไงหลอกนางมาอืมหลอกมาก็แบบเหมือนกับวันนี้เราจะกะจะเล่น
เออ <chuckles>
TikTok อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเขาก็แบบทำอะไรอ่ะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบมาดูสิมาดูเราก็ทำอะไรอ่ะทำอะไรทำไมน่าสงสัยอะไรอย่างเงี้ยเออมาดูสิมาดูอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยจับชวนเต้นเลย
เออ เออ เออ
ก็วิเขาเก่งมากเลยนะเขาเก่งกว่าเราอีกอะเราซ้อมครึ่งชั่วโมงอะพอจะได้คลิปหนึ่งของเขาแบบมาห้านาทีเขาเต้นได้เลยอะ
อาสุ อืม เออ
Born to Be มา เก่งเก่งกว่าเราอีกอ่ะเออพิ้วมาก
เกิดมาเพื่อ
พิ้วจนตกใจเลยอ่ะ
<laughs> แปลกใจเอาไหม
ไม่เขาก็บอกว่าอ๋อเพลงนี้เหรอเขาเคยเต้นแล้วในงานเออแบบไม่มินอ่ะไม่เคยค่ะแต่ว่าเขาแบบเหมือนเขาก็ไปเรียนอะไรของเขาอ่ะแล้วเขาก็มีแก๊งเพื่อนๆเขาก็ไปเต้นกันไม่ใช่เขาเขาต้องโชว์
อ๋อ อ่า
พอเขาต้องโชว์เขาก็เลยแบบ ไม่เต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ยังจำท่าได
อ่า อ่าเขาเล้ยมี basic อยู่
เออพอบอกเขาว่าเต้น Bang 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 เขาบอกอ๋อได้ได้ได้
อ่า
เราก็ อะไร เขาก็ทำให้ไม่เพราะเขาเต้นได้ไงแต่ถ้าไปชวนเพลงเต้นไม่ได้ไม่รู้เขาจะยอมเปล่านะอะไรเงี้ย
แล้วเขาติดใจ TikTok
ไม่ไม่ก็พอคลิปนั้นเสร็จก็ยังไม่เห็นเล่นนะเออ
อ๋อ
เออ
ไม่รู้แอบเล่นหรือเปล่านะ ไปตามดู account กันเรื่อยๆอ่ะเออมินเหมือนเดิมตลอดค่ะสม่ำเสมอทำไมรีบอ่ะ
ถามได้นะแต่ประเด็นมันประเด็นมันเยอะอยู่แต่ก็ได้อยู่
อ๋อชุดเจ้าสาวเหรอคือเราอ่ะก็ถ่ายชุดเจ้าสาวมาเยอะเนาะใน magazine แฟชั่นต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยัง นี่ก็ยังคิดอยู่เลยนะว่าถ้าเป็นงานตัวเองมันจะออกมาแบบไหนอะไรเงี้ยมันอาจจะเรียบคลาสสิกก็ได้อะไรเงี้ยเพราะมินแบบชอบความคลาสสิกไง ใช่เราแบบไม่รู้อะยังคิดไม่ออกอะไม่มีอะไม่มีมินมินจะไม่เหมือนแบบ ไม่รู้นะผู้หญิงคนอื่นอาจจะดูปะเออเนาะอาจจะดูหรือเล็งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเล็งไว้เหรอ
แต่งไหมครับปีเนี้ย
แต่งอะไร
ยังยัง
ตรงๆ
อย่าง
ยังยัง
เลย
เพราะงานมาแล้วไง
ยัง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  ใช่อ่ะเออไม่แล้วก็โควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วตัวตัวเขาเองก็กำลังเหมือนเริ่มธุรกิจใหม่อีกแล้วอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้หรอ
เออใช่
ไม่รู้สิมันยังไม่เกิดอ่ะก็เลยไม่รู้ว่าจะยังไงเหมือนกันใช่มันตกใจมั้งหรือยืนนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยว่ามันมันต้องโดนอ่ะเนาะ เออเดี๋ยวเดี๋ยววันนั้นมินมาเล่าให้ฟังอีกทีได้ไหม <laughs> ขอแตะไว้ก่อนเนาะเออแตะไว้ก่อน
สองเรื่องแล้วนะ
สองเออสองเรื่องแล้วเนาะได้เดี๋ยวพฤษภาเรื่องหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ถึงโอกาสแล้วมาแปะไว้ก่อนเนาะ
เออเรื่องสองแล้วนะ เรื่องอ่ะ
โอเคเนาะ
อืมใช่
โอเค
ค่ะ